กลุ่มต่างด้าว และ ได้มีต่างด้าวบางคนออกมาท้าทายกฎหมาย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ผมพูด นานไปมั้ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับวันนี้จะคุยกันประมาณสักสามทุ่มนะฮะ ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ได้มีการนำเอาธนบัตรของไทยนะ แล้วมาด่าว่ารูปในธนบัตร ซึ่งก็คงจะเข้าใจเนาะพี่น้องชาวไทย นะ ว่ารูปในธนบัตรนั้นก็คือในหลวงของเรา ไปด่าไปด้อยค่าไม่พอเอาเท้าเหยียบ มันเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของคนไทย และกลุ่มชาวพม่านะก็ออกมาเรียกร้อง ออกมาตั้งกลุ่มตั้งกวนตั้งแก๊งตั้งมูลนิธิ นะตั้งกลุ่มนายหน้า ค้าขายกันแย่งอาชีพคนไทย จนคนไทยแทบไม่มีที่ยืน ด้วยเหตุดังกล่าวครับ พี่น้องที่รักและเคารพ ด้วยเหตุดังกล่าวกับผมเต่านินจาจึงได้มีการตั้งกลุ่มขึ้นมาในวันนี้นะฮะ ชื่อกลุ่มพิทักษ์ ราช เดี๋ยวนะฮะ ตั้งเองลืมเอง นะครับ กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ นะครับ กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์นะรักชาติศาสตร์กษัตริย์ นะฮะ ในลักษณะของโลโก้จะเป็นอย่างนี้นะเป็นหัวใจสีเป็นหัวใจ แล้วก็เป็นสีธงชาติไทย วัตถุประสงค์ของการตั้งกลุ่มตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็อันเนื่องมาจากความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ของประชาชนคนไทยที่เราได้รับกันอยู่ในขณะนี้นั่นแหละครับ ในหลายๆเรื่อง ของประชาชนคนไทยที่เราได้รับกันอยู่ในขณะนี้นั่นแหละครับ ในหลายๆเรื่อง และจากการที่เราได้มีการเดินหน้า นะในในการดำเนินการ นะครับ ร่วมกับอีกหลายๆ กลุ่มหลายๆแอดมิน ในการต่อต้านนะฮะแรงงานต่างด้าวในการกระทำความผิดต่างๆ ก็ปรากฏว่าได้มีเสียงเรียกร้องนะครับ จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยจำนวนมาก ในหลายพื้นที่ ว่าเราน่าจะตั้งกลุ่มกันขึ้นมา แล้วก็ดำเนินการด้วยการ ลงลายมือชื่อนะหรือว่าหนังสือ นะครับ เพื่อที่จะ ร่วมกันล่ารอบค้ากันอยู่แล้ว และคนที่ได้ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ รัฐบาลไม่ได้อะไรเลย ประชาชนคนไทยก็ไม่ได้อะไรแต่นายทุนได้ฮะ นายทุนผู้ผลิตสินค้าได้กับได้ และรัฐบาลไทยก็ปล่อยให้นายทุนผูกขาด จะทำการค้าอะไรก็ตามที่จะส่งออกตามแนวชายแดนจะต้องเป็นนายทุนเท่านั้นครับ สมมติ เราจะค้าน้ำมันพืช ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเมียวดีนะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หรือจะเป็นทาง ท่าขี้เหล็กอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ถ้าฝั่งนู้นเขาสั่งสินค้ามาเนี่ยปั๊บคุณขาขายได้ไม่เกินสองครั้ง เพราะมันมีเจ้าพ่ออยู่ เพราะงั้นสินค้าคุณจะถูกกักที่ด่านศุลกากรจนเสียหาย เพราะอะไรฮะ เพราะเจ้าพ่อที่ผูกขาดนั้นเขาจะบอกกับเจ้าหน้าที่เลยว่าเฮ้ยกักไว้ นี่คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศง่ายๆ ทั้งหมดนี่แหละครับพี่น้องที่รักและเคารพ ผมเต่านินจาจึงได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาตามคำเรียกร้องของพ่อแม่พี่น้องนะเขาบอกว่าลุงเต่าน้าเต่าอาเต่าไอ้เต่า พี่เต่าอาจารย์เต่า ตั้งกลุ่มเถอะ พวกเราจะได้ร่วมกัน แล้วก็ได้ร่วมกันลงรายชื่อนะลงลายเซ็น เพื่อที่จะเสนอไปยังรัฐบาล ให้รัฐบาลดำเนินการดูแลแก้ไขอย่างนี้ เราไม่ได้ไปด่ารัฐบาลนะ เราไม่ได้ไปกล่าวหาแต่เราหาทางออกร่วมกัน แล้วก็ทางออกนั้นเนี่ยมันมาจาก ความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งสิ้น นะครับ เพราะจากคอมเมนต์ที่ผมได้รับเนี่ยนะฮะนี่ส่วนหนึ่งนะน้อยๆนะครับ เขาบอกว่าในจังหวัดภูเก็ต หน้าที่ของรัฐหน่วยงานองค์กรไม่เคยใส่ใจกับการกระทำออกมาเตือน เขาบอกว่าคนไทยระวังไว้ จะเกิดความไม่สงบสุข มันสอดคล้องกับผู้นำของ รัฐบาลทหารพม่า ที่ได้บอกกับประเทศไทยว่ากล่าวหาประเทศไทยว่า ประเทศไทยสนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ จริงๆแล้วหลายๆชาติหลายๆประเทศ เขาเข้าหากลุ่มชาติพันธุ์กันแล้วครับ เพราะอะไรฮะเขาอยู่ชายแดนติดกับเรา เราไม่ได้ไปหักหลังรัฐบาลพม่า แต่เราก็ต้องป้องกันอาณาเขตประเทศเรา แต่ไม่ใช่ไปขนคนพม่าเข้ามาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่าเนี่ยนะฮะพม่าแท้ๆเนี่ย กับ เขมรเนี่ยนะฮะ อันนี้ไว้ใจลำบาก ดังนั้นเราจึงพยายามที่จะบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า เรา